น้ำพริกปลากระพง มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยชวนรับประทาน ราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ สาม ห่อ ในราคาเพียง ห้าร้อยเจ็ด บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ธนาคารระดับโลกอังกฤษหารือจีน ยอมรับเอเชียเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในอนาคต เรียกได้ว่าขณะนี้เข้าสู่การเปลี่ยนผ่านของโลกยุคใหม่อย่างชัดเจน หลังจากที่ทั้งโลกเล็งเห็นวิกฤตยูเครนและรัสเซียว่าส่งผลกระทบต่อโลกเป็นวงกว้าง ล่าสุดทางด้านของเพจสาธารณะ World Maker ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่น่าสนใจ นั่นคือการพูดคุยกันระหว่างธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกสัญชาติอังกฤษ หารือกับพิงอัน Insurance Group บริษัทประกันภัยรายใหญ่ของจีน โดยมีรายละเอียดว่าจับตาการเงินโลก ล่าสุด เอส เอส บี ซี ของอังกฤษซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารใหญ่ที่สุดในโลก ได้ประกาศว่ากำลังจะหารือกับพิงอันของจีน เพื่อแยกหน่วยงานเอเชียและยุโรปออกจากกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งอาจถือเป็นการ decoupling ของโลกที่ชัดเจนมากขึ้น ขณะที่ทาง เอช เอส บี ซี ได้มีการให้เหตุผลว่าเอเชียจะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของการดำเนินธุรกิจในอนาคต ล่าสุดมีข่าวใหญ่ในตลาดการเงินโลกเกิดขึ้นแล้ว หลังจากหนึ่งในธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลก สัญชาติอังกฤษอย่าง เอช เอส บี ซี ได้ประกาศว่ากำลังหารือกับบริษัทประกันภัยยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างพิงอัน เพื่อที่จะสนับสนุนการแยกตัวของหน่วยงานในเอเชีย เพื่อจะจดทะเบียนแยกต่างหากในตลาดฮ่องกง หรือที่ภาษานักลงทุนมืออาชีพเรียกกันว่ากลยุทธ์ Spin-off นั่นเอง ซึ่งการ decoupling ครั้งนี้หากจะเกิดขึ้นจริง จะคล้ายๆกับการแยกบริษัทกันไปเลย กล่าวคือจะยกเลิกการเชื่อมต่องบการเงินรายได้รายรับผลกำไรราคาหุ้น และงบการเงินอื่นๆของ เอส เอส บี ซี ในเอเชียและยุโรปนั่นเอง และทาง เอส เอส บี ซี ยังบอกอีกว่าการทำเช่นนี้จะส่งผลดีต่อผู้ถือหุ้นจำนวนมากในอนาคต ทางนี้พิงอัน Insurance Group บริษัทประกันภัยรายใหญ่ของจีน ซึ่งถือหุ้นใหญ่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอส บี ซี ยืนยันว่ามีการหารือกับธนาคารจริง และมีการเปิดเผยว่าผลกำไรของ เอส เอส บี ซี ส่วนใหญ่ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากเอเชีย ขณะที่ยุโรปคิดเป็นสัดส่วนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พิงอันประกาศว่าบริษัทสนับสนุนข้อเสนอการปฏิรูปทั้งหมดจากนักลงทุนที่จะสามารถช่วยในการดำเนินงานของ เอส เอส บี ซี และการเติบโตของมูลค่าในระยะยาว ตอนนี้ เอส เอส บี ซี ซึ่งเป็นหนึ่งในขุมกำลังของ City of London กำลังอยู่ท่ามกลางการปรับโครงสร้างองค์กรในระดับโลก ซึ่งมีจุดหมายเพื่อมุ่งเน้นการลงทุนทรัพยากรในตลาดหลักอย่างเอเชีย ความเคลื่อนไหวครั้งนี้หากเกิดขึ้นจะถือเป็นการเดินหมากอย่างชัดเจนแล้วว่า เอส เอส บี ซี มองเอเชียเป็นอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ธนาคารกำลังขับเคลื่อนเงินทุนหลายพันล้านดอลลาร์ไปยังเอเชีย และในขณะเดียวกันก็เริ่มลดขนาดธุรกิจในยุโรปและสหรัฐอเมริกา การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการผงาดขึ้นของจีน โดย เอส เอส บี ซี ประกาศชัดเจนเลยว่าจะมุ่งเน้นในการเข้าถึงความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นของจีน และการเปิดกว้างทางการเงินของประเทศ ในขณะเดียวกันก็จะขยายไปสู่ตลาดอื่นๆทั่วเอเชีย เอส เอส บี ซี ได้ย้ายผู้บริหารระดับสูงส่วนใหญ่ไปยังฮ่องกง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งรวมถึงดูโน มัสโทรส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านความมั่นคง และการธนาคารส่วนบุคคล และแบร์รี่ โอบราน หัวหน้าผู้บริหารด้านการธนาคารพาณิชย์ระดับโลก อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะแยกหน่วยงานเอเชียและยุโรปออกจากกันแต่ เอส เอส บี ซี กล่าวว่าสำนักงานใหญ่ของบริษัทยังคงอยู่ที่ City of London ซึ่งตรงนี้ก็น่าจับตามองต่อไปว่าการแยกตัวระหว่างกิจการในเอเชียและยุโรปนั้นจะหมายถึงการ decoupling ที่มากขึ้นของเศรษฐกิจโลกในอนาคตหรือไม่ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้หลายคนคงจะเห็นภาพอย่างที่ World Maker เคยย้ำตลอดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ว่าเอเชียกำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการวางรากฐานเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ และสิ่งนี้จะดำเนินมาถึงจุดที่ผู้คนทั่วโลกเริ่มให้ความสนใจแล้ว
โปรโมชั่นลดสนั่นครับ สั่งซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาติดเปลือกแบบโบราณ ขนาด สามร้อย กรัม สามห่อ ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรี อย่าพลาดตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ